GoLike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูรถ คือ เป็นงานที่ ได้รับความนิยมมากมายนะครับ ปีนี้ก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ 10 แล้วนะครับ จริงๆก็ มันก็จัดมีอยู่เว้นไปปีหนึ่งครับที่ช่วงโควิดนะครับ แล้วก็กลับมาจัดอีกแล้วนะครับ คราวนี้ครับ ย้ายจากข้างนอกครับเข้ามาภายข้างในฮอลล์เนี่ยใหญ่ยิ่งกว่าเดิมครับ ตอนนี้เราอยู่ในงานนี่เลยครับ Fast Auto Show Thailand 2022 นะครับ มหกรรมจำหน่ายรถยนต์ใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้วคุณภาพดีนะครับ อ่านกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ครับโปรโมชั่นนะครับ ซื้อรถลุ้นบัตรน้ำมันครับ 100,000 บาทนะครับ จองรถครับลุ้นบัตร PTT Station Privilege Card นะครับมูลค่า 1,000 บาทวันละ 5 รางวัลนะครับ แล้วก็รางวัลอื่นๆนี้ มีอีกมากมายด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ภายในงานนะครับ มันจะมีแบ่งเป็นในส่วนของรถใหม่แล้วก็รถมือสองนะครับ รถมือสองเนี่ยก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ เขาบอกว่าการันตีว่าถ้ารถไม่ดีจริงเนี่ย ทางงานซื้อคืนด้วยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ รถใหม่นะครับ ก็จะมีรถใหม่มากมาย มีแบรนด์อะไรบ้างยังไง เดี๋ยวเราพาไปดูภายในงานกันดีกว่าครับ safety หน่อยดีกว่าช่วงนี้นะครับ รู้สึกว่าเชื้อมาเยอะ นี่โหภายในงานนี่ สุดลูกหูลูกตาเหมือนกันนะ มีทั้งตั้งแต่ฮ104ถึง0112 เดี๋ยวเราพาไปเดินดูในงานดีกว่าว่าอะไรกันบ้างครับ นี่ครับ ก็เริ่มตั้งแต่บูธ mitsubishi เลยนะครับ ก็ มีโชว์ หลากหลายรุ่นนะครับหนึ่งในนั้นก็คือตัว Mitsubishi Outlander ที่เป็นตัว PHEV นะครับ อันนี้เอามาแต่งเป็นแนวสไตล์แบบ camper นะครับ นี่มีติดเต็นท์หลังคานะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นนะครับเขามีค่อนข้างหลากหลายนะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับ เจ้า Mitsubishi Outlander PHEV นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว ดอกเบี้ยพิเศษนะครับบนฟิล์มรักษา 5 ปีนะครับเนี่ยด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัว Triton นะครับ Mega Cab นะครับ ตัว Pajero อันนี้ตัว Elite Edition นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ นี่ครับ นอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของ Mitsubishi Triton นะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว Triton Plus นะครับ อันนี้เป็นเชสซี2ชั้นนะครับ แล้วก็นี่ครับ Mitsubishi Ralliart นะครับ อันนี้เป็นตัว ตกแต่งพิเศษนะครับ ก็จะมีทั้งตัว 2 ประตู 4 ประตูนะครับอันนี้เป็น Xpander ใหม่ นะครับ ซึ่งตัวใหญ่กว่า Xpander Cross Xpander Cross เนี่ยเขาจะตกแต่งให้นะครับมีแจกหลังคาหลังคามาให้นะครับ รออดใจอีกหน่อยนะครับ จะเปลี่ยนรูปร่างหน้าตา คล้ายๆกับ Xpander นะครับ มีความใหญ่ขึ้นตอนนี้เนี่ยดูดิ Xpander เนี่ย ใหญ่กว่าแทบทุกมิตินะครับ กลายเป็น Xpander Cross นี่ตัวเล็กไปเลยนะครับ นะครับตัว Xpander Cross นะครับ มาอีกหนึ่งบูธนะครับ นั่นก็คือในส่วนของบูธ toyota นะครับ ปีนี้ครับฉลองครบรอบ 60 ปีนะครับ ก็จะมีรถหลากหลายรุ่นนะครับ รวมทั้งตัว Toyota Accessory นะครับ ก็จะมีมาโชว์ในบูธนี้เช่นกันครับ นอกนี่มี Fortuner Legender นะครับ ตอนนี้ราคา1,839,000นะครับ มีในส่วนของ Toyota Hilux Revo นะครับ ตัวนี้เป็นตัว GR Sport นะครับ ตกแต่ง เท่ๆเลยครับ 1,299,000นะครับ ตัวด้านหลังนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Revo GR Sport นะครับตัวนี้สีดำนะ สวยงามนะครับ 899,000 บาทนะครับ มาต่อกันที่ตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมเช่นกันนะครับนั่นก็คือในส่วนของตัว Yaris นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นฉลองครบรอบ 60 ปีนะครับ Yaris คันนี้นะครับ 709,000 บาท ด้านหลังครับ Toyota Camry Hybrid นะครับ ดูแล้วหรูหราไฮโซซะทีเดียวเลยนะครับ 1,804,000นะครับนี่หล่อๆนี้ครับ หลายคนชอบมากนะครับแล้วขายดีด้วยนั่นก็คือตัว Corolla Cross นะครับในรุ่น 60 ปีครับจะมีโลโก้แบบนี้ เห็นไหมเห็นไหมโลโก้ 60 ปี นะครับ 1,224,000อันนี้ก็ประหยัดเช่นกันครับ 119,000 บาทครับนั่นก็คือตัว Corolla Altis Hybrid นะครับมี Toyota ไฮบริด ไว้ใจได้ครับ 20 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ รุ่น 60 ปีเช่นกันครับ นี่ก็คือ Toyota CHR GR Sport นะครับคันนี้เรา review ไปแล้วด้วย นะครับอันนี้เป็น Corolla Altis GR Sport Hybrid 1,114,000 บาท แล้วก็นี่ครับ ขวัญใจครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นนั่นก็คือตัว Toyota Vios นะครับ 875,000 บาทนะครับ มาดูในส่วนของบูธ MG กันบ้างดีกว่านะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว Xpander นะครับ ราคาเริ่มต้นครับ 559,000 บาทนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับโปรโมชั่น บูธ MG ทั้งหมดนะครับ ทุกรุ่นนะครับ จองรถวันนี้นะครับขับฟรี 90 วันนะครับ ใครที่ อยากลอง MG ชอบ MG ชอบสไตล์รถ MG นะครับ ก็ได้มาที่งาน Fast Auto Show ได้เลยครับ มีตั้งแต่ตัว Xpander นะครับ มี MG5 ตัวนี้ตัวใหม่ด้วยนะครับ เป็น MG5 ตัว D นะครับ ซึ่งผมก็เอาสไลด์ออกนะครับ ราคาเริ่มต้น 679,000 บาทนะครับ แล้วก็ภายในงานเขาก็ยังมีในส่วนของตัวนี่ครับ MG HS นะครับ ส่วนด้านนู้นนะครับ MG HS PHEV นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว Plug-in Hybrid นะครับนี่เป็นไง ประหยัดด้วยดู wall charge เขา เห็นไหม มาอีก หนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมนั่นก็คือตัว MG ZS นะครับนี่ MG ZS 700,000 กว่าบาท เห็นไหม นี่ 700,000 กว่าบาทนะครับ มาดูกัน หน้าตาหล่อๆนะ MG นะครับขับฟรี 90 วันนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว MG ZS นะครับนี่ตัว MG5 นี่ อันนี้น่าหล่อนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ตัว MG SS PHEV นะครับ อีกหนึ่งบูธนะ ลืมนะครับโปรโมชั่นนะครับ ขับฟรี 90 วัน นะครับมาอีกหนึ่งบูธนะครับนั่นก็คือบูธ รถยนต์ Honda นะครับโอ้โหนี่ เป็นในส่วนของEHEV นะครับทั้งหมดเลยนะครับมีในส่วนของตัว City EHEV นะครับตัว City ธรรมดาก็มีนะครับอันนี้สีหล่อ อันนี้เป็น City Hatchback EHEV นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว City Hatchback สีเทาเท่ๆส่วนอันนี้ครับตัวCivic EHEV Plus นะครับ อันนี้ก็เป็นรถที่ให้ความคุ้มค่า สูงนะครับในส่วนของ คนที่ชอบความกว้างสบายสปอร์ตนะครับอยากได้สปอร์ตจ๋าไปนู่นเลยครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Civic EHEV ตัว RS นะครับอันนี้จะเป็นตัวหล่อๆเท่ๆนะครับอันนี้เนี่ยผู้บริหารหน่อยครับ Accord จะมี2ตัวนะครับก็คือตัว Accord ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาป กับตัวเครื่องยนต์ที่เป็นไฮบริดนะครับหรือว่า EHEV นะครับแล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ยังได้รับความนิยมไม่เสื่อมคลายนั่นก็คือตัว Honda CHR นะครับแล้วก็มาในส่วนของตัว Honda EHEV HRV EHEV นะครับอันนี้เป็นตัว RS นะครับหล่อๆเลยครับ 1.1 ล้าน นะครับนี่เท่ๆเป็นไง หลังคา จึ๊บๆนะครับใครที่สนใจนะครับก็เข้าไปดูโปรโมชั่นอะไรต่างๆได้นะครับ ก็ไปดูในส่วนของ บูธอื่นที่ น่าสนใจอีกนะครับก็จะมีในส่วนของตัว Subaru ก็มีนะครับอันนี้ ในส่วนของรถแต่งนะครับรถแต่งก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็น อันนี้ของเบียร์ใบหยกนะครับนี่ รถของเบียร์ใบหยกนะครับ อีกคันหนึ่งนี่หล่อๆเท่ๆเช่นกันนะครับ หรือ มาดูได้ที่งาน fast auto show นะครับ มีกิจกรรมร่วมสนุกกับกิจกรรม Walk Rally นะครับ ใครชอบ ดูได้เลย นะครับก็จะมีในส่วนของ บูธ Ultra EV นะครับอันนี้จะเป็นทั้งหมดของ EV นะครับโดยบูธปตท OR นะครับ นี่ นะครับก็จะมีรถในส่วนของ BM Honda ที่เป็น EV นะครับแล้วก็เป็นรถ Bentley นะครับของ EV นะครับมีตัว MG MG มีทั้ง MG ZS EV นะครับ แล้วก็ MG EP แล้วก็ Mini E โอ้โห เยอะจริงๆ EV แล้วก็มีนี่เลยครับ mercedes-benz EQS โอ้โห สุดยอด มาดูในส่วนของ Volvo Volvo ปีนี้ก็ เล่นในส่วนของตัว Recharge นะครับ หรือว่าตัว Plug-in Hybrid นะครับ ซึ่งได้รับความนิยม มากนะครับ ลูกค้านี่จองกันแบบ สนุกสนานกันเลยทีเดียวสำหรับ Volvo นะครับ อีกหนึ่งบูธนั่นก็คือตัวสำหรับคนที่ชอบรถ คลาสสิกนะครับ โอ้โห ในงานนี้นี่มีทั้งรถใหม่ รถมือสอง รถซิ่งนะครับ แล้วก็รถมือเรียกว่าอะไรนะ รถคลาสสิก อันนี้เนี่ยคนมีตังค์อย่างเดียวไม่ได้ครับ ต้องมีความเขาเรียกว่าอะไร ต้องมีความสนใจ มีการเขาเรียกว่าอะไรต้องอดทนรออะไรบางอย่าง นะครับ แล้วก็ บูธที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือตัวบูธ Welcome to Suzuki โอ้โห นะครับบูธนี้นี่ มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาไปแล้วนะครับ ก็คือต้องเอารถตัว Suzuki Carry นะครับ มาทำการตกแต่งนะครับ เพื่อเป็น guideline นะครับ เพื่อให้คนที่ซื้อไปเนี่ยโอ้โหจะคิดว่ารถ Suzuki Carry เนี่ยมาทำอะไรได้มากกว่า นะครับบูธ Suzuki นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Suzuki Carry นะครับ ซึ่งเป็นรถ บรรทุกนะครับ หรือว่าเป็น เอาไปตกแต่งเพิ่มเติมได้เป็นในส่วนของตัว food truck ก็ได้นะครับ หรือว่าเอาไปแข่งตัวในส่วนของตัวเป็นคาเฟ่หรือว่าทำเป็นอะไรก็ได้ที่หลายๆคนชอบจะไปตกแต่งพิเศษนะครับ ส่วนอันนี้ครับ XL7 นี่ รถครอบครัวอเนกประสงค์ลุยได้นะครับ ช่วงนี้หน้าฝนเหมาะอย่างยิ่งนะครับเหมาะสำหรับเอาไปลุยนะครับ น้ำรอการระบายนี่ครับ Swift ชุดแต่งสปอร์ตนะครับ651นะครับ อันนี้จะเป็นลาย Kevlar หมดเลยนะครับ นี่ลายมาจนแม็กเท่อะ หล่อเลย แต่งหล่อจากโรงงานนะครับเบาะเป็นของตัว BBT นะครับ ไม่ใช่ BBS นะครับอย่าเพิ่งนี่มีตัวกันสาดหล่อๆชุดนี้หล่อมาก อยากให้มาดูตัวจริง นะครับ ตัดกับสติ๊กเกอร์สปอร์ตนะครับ แม็กนี่205 457นะครับ ยางพิมพ์นิยมนะครับ อยู่ด้านหลังเนี่ย หล่อเท่นะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงนี่ดูข้างหลังนะครับ ดูโดยรวมดีกว่า ขับตัวไหนก็หล่อ หล่อเท่ๆหล่อไม่บรรยะบรรยัง นะครับก็ชุดแต่งอันนี้ครับเป็นชุดแต่งลิขสิทธิ์นะครับของSport DBT นะครับก็มีสติกเกอร์รอบคันนะครับล้อแม็กขอบ 17 นะครับขนาดยางนะครับ205 50 17 นะครับเบาะหนัง Y Sport DBT นะครับราคารถพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งรวมสุทธิแล้วนะครับ 651,000 บาท ส่วนอันนี้ครับ Suzuki Swift GL Cross Limited Edition นะครับอันนี้เราไปลองมาแล้วนะครับชุดแต่งรอบคันแต่ว่าเป็นแม็กตบหรือแม็กกระทะนะครับเอาไปตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ผมว่าก็ไม่ต้องตกแต่งแล้วแหละสายยางดีด้วย Bridgestone Ecopia นะครับส่วนอันนี้ครับขวัญใจ มนุษย์ ทำงานแล้วต้องการความประหยัดจริงจังนะครับนั่นคือ Suzuki CS 5นะครับนั่งสบายแถมยังประหยัดอีกนะครับอันนี้ยังอยู่นะครับ Suzuki Ertiga นะครับรถ SUV นะครับอันนี้จะดูภูมิฐานกว่าตัว XL7 นะครับดูเป็นครอบครัวถ้าใครชื่นชอบรถ เรียกว่าอะไร K-car หรือรถเล็กนะครับมาดูได้ที่ บูธ Suzuki นะครับ อีกหนึ่งบูธที่ได้รับความนิยม ไม่แพ้กันนะครับ แล้วก็เป็นชุดแต่งเท่ๆเลยนะนั่นคือตัว Toyota Modellista นะครับก็จะมีในส่วนของ Toyota Corolla Cross นะครับ Camry แล้วก็ Fortuner นะครับที่ตกแต่ง หล่อๆเลยนะครับ มันจะเป็นคนละแนวกับตัว GR นะครับอันนี้จะเป็นแนวหรูหรานิดนึงหรูหราแต่มีความเป็นสปอร์ตซ่อนอยู่ นะครับนี่บูธ Mazda นี่ Mazda นี่ โปรโมชั่นหนักหน่วงจริงครับ มาดูกันตั้งแต่ในส่วนของ CX-3 ตัว CX-5 นะครับ CX-3 นะครับ Mazda 2 นะครับ Mazda 3 อันนี้สียังไง หล่อเหลา เอาการจริงๆนะครับ มาดูกันในส่วนของตัว Mazda นะครับแล้วก็มาในส่วนของตัว Mazda 2 ตอนนี้ Mazda BT 50 ยังมีนะครับ CX 30 นี่รอเลยสีส้มแป๊บแป๊บแป๊บ นะครับ มีตกแต่งเพียบพร้อมนะครับอีกหนึ่งบูธที่ได้รับความนิยมเช่นเดียวกันนั่นคือ Isuzu นี่ตัวแรงตัวรุยนะครับนั่นก็คือตัว Isuzu New D-Max 4x4 V-Cross นะครับผม ตัว V-Cross นี่หล่อเลย Master of All Road นะครับนี้ตัว ในส่วนของ X Series นะครับ นี่ ใจไวจ้าบ นะครับมาในส่วนของอันนี้ครับรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยม ไม่แพ้กันนะครับนั่นก็คือในส่วนของ Isuzu Mu X นะครับ หล่อเท่ๆนะครับ นี่ตกแต่งมาให้ดูเลยนี่ครอบครัวไวซิ่งนะครับฝากระโปรง Kevlar นะครับ แม็กสี เท่ๆเลยอ่ะนี่หล่อ จากมอนซ่าช็อปนะครับอันนี้ หล่อเลยเป็นไง แต่งหล่อมาจากโรงงานนะครับ นะอย่างที่บอกก็คือในส่วนของ EV มันเดินเนี้ยมันเดินวนๆนะครับไม่ต้องกลัวเลยว่าอ๋อจะหลงหรืออะไรยังไงนะครับ อันนี้ก็คือ Audi e-tron GT นะครับนี่ก็เป็น Volvo ตัวที่เป็นตัวชาร์จนะครับนี่เลยสายซิ่งต้องมีครับ AE86 ต้องคู่กับ Mazda RX-7 นะครับ อันนี้มันออกมาจาก แคตตาล็อกญี่ปุ่นเลย นะครับนี่พวงมาลัยซ้ายต้องตรงรุ่นนะครับ ข้างในนี่ชุดแต่งหล่อๆเท่ๆนะครับ นี่ครับ X7 Red Sun นี่เป็นไง โบโซไฮโซอันนี้ครับตกแต่ง Nissan Skyline นะครับ หล่อเลยนะครับ รถคันนี้ก็ส่วนใหญ่จะไว้ออกงานนะครับ วิ่งบนถนนนี่รับรองว่าโขกหลวกชอบมากนะครับ เรียกกันสนุกสนานก็จะมีส่วนของตัวเกม นะครับมาให้ได้ลองเล่นกัน นะ พาดูในส่วนของ บูธรถยนต์มือสอง กันดีกว่า นะครับเดี๋ยวไปดูในบูธมือสองว่ามีอะไรกันมาบ้าง โอ้โห เยอะแยะมากมายครับ มีของกรุงศรีนะครับใครที่แบบซื้อรถแล้วก็ อยากรู้ว่ามีเครดิตดีไม่ดีติดต่อได้เลยครับ อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูรวมๆแล้วกันนะครับเนี่ย ตั้งแต่ฮ102ทั้งฮเลยดีกว่า นะครับยาวไปนู่นเลย นะครับ ใหญ่มากนะครับมีรถให้เลือกหลากหลายนะครับแล้วรถทุกคันนี่ คัดมาให้ โอเคเอาใหม่5 4 3รถทุกคันนี่โหคัดสรรมาอย่างดี นะครับ ไมล์น้อยรับประกันไมล์แท้นะครับถ้ารถรู้ถ้าดูว่าโดนย้อมแมวมานี่ รับซื้อคืน ทันที นะครับ อ่ะใครที่สนใจนะครับ เจ้า ในส่วนของตัว งานนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรถใหม่รถมือสองรถซิ่งรถคลาสสิกนะครับ มาได้เลยครับที่งาน Fast Auto Show ครับใครที่สนใจมาดูกันได้ครับเดี๋ยวผมขอไป เดินดูในงานอีกสักหน่อยดีกว่านะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
GoLike ไปที่ชอบ